นาข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวเกี่ยวรัก รักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวนึ่ง ตอนนี้นะคะ ไม่ใช่อุ้มท้องธรรมดา แอบออกรวงเสียแล้ว แม่ผอ.ไม่มา ยังไม่ถึง 2 อาทิตย์เลย แอบออกรวงเสียแล้ว นี่คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวงามมากบริเวณนี้ ล้มด้วยค่ะ งามมาก บางบริเวณก็จะไม่งาม บางบริเวณก็จะงามนะคะ หลายคนบอกว่า ข้าวเหนียวนี่ไม่กินกันแล้ว หนึ่งล่ะ มันไม่ได้เสียบปลั๊กและกด การนึ่งข้าวเหนียวไม่ได้เสียบปลั๊กและกด ซาวน้ำ ซาวน้ำ ตักในปริมาณที่เหมาะสมกับคนทั้งครอบครัวใช่ไหมคะ ข้าวเจ้า เอาล้างน้ำออก เอาน้ำใส่ ล้างน้ำออก ก็เอาน้ำใส่ อะไรอย่างเงี้ย ล้างข้าวอะนะคะ แล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็กด แต่นึ่งข้าวเหนียวไม่ใช่อย่างนั้น ต้องมีหม้อนึ่ง มีหวด บางบ้านไม่มีหวดก็จะมีหมวย ทีนี้มันทำความยุ่งยากหลายชั้น คนก็เลยไม่กินข้าวเหนียวกันทั้งประเทศเลยทีเดียว แต่แม่ผอ.มีข้าวเหนียวนะคะ ตอนออกรวงใหม่ๆ ใครอยากเอาลองไปนึ่งดู บ้านใครมีนะ ว่านาแม่ผอ.เนี่ยจะอร่อย จะหอม จะลึกซึ้งอย่างไร ก็เขียนจดหมายมาหากันนะคะ แล้วจะส่งไปให้ <laughs> แล้วจะส่งไปให้ อยากให้กินข้าวเหนียว รักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวนึ่ง หมายความว่ามันเหนียวติดมือนั่นเอง แต่ไม่ไปติดมือคนอื่น ติดมือเรา ก็เลยเป็นคำที่ใช้กับความรักมาโดยตลอด แต่จริงๆ แล้วข้าวเหนียวเกี่ยวใจรักค่ะ